สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ เหมือนเดิมนะคะฟ้าใช้พลังงานไพ่นะคะทำนายดวงความรักนะคะ คนโสดสถานะไม่ชัดเจน สถานะไม่ชัดเจนนี่ก็ตั้งแต่เพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือน 2 เดือน แล้วก็ 3 4 5 เดือน แล้วก็ 6 7 เดือนจะปีกันไปเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็คนมีคู่มีครอบครัวด้วยนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 จะเป็นในรูปแบบใดเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ แต่ว่าถ้าตรงกับท่านใดท่านก็ลองปรับสมดุลกับท่านดูนะคะ ดูพลังงานชาวโสดกันเลยนะคะเนี่ยคุณได้ The Tower นะคะ ชาวโสดเนี่ยมีพลังงานเหมือนกับคุณเนาะตัดจบกับพลังงานความรักความสัมพันธ์นะ เนี่ย ที่เป็นพลังงานที่แบบอึดอัดเนาะกลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะ แล้วก็เป็นไปได้ว่าเป็นความรักที่เหมือนกับแบบว่ารักเราสองสามคนเนาะ คุณก็มีพลังงานในรูปแบบนี้เลยนะคะ ชาวโสดนะ ท่านใดที่เป็นในรูปแบบนี้ฟ้าก็ขอให้ ไม่เป็นไรคุณ เก็บไว้เป็นประสบการณ์นะ ทิ้งพลังงานในรูปแบบนี้ไว้เป็นเบื้องหลังเนาะก็คนเราก็มีความรักหลายรูปแบบนะอาจจะมีผิดหวังบ้าง สมหวังบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนาะถ้ามัน เป็นในรูปแบบนี้แล้วเนี่ยก็ทิ้งไว้เป็นเบื้องหลังนะคะ ไม่เป็นไรค่ะเนาะเพราะว่า ถ้าคุณเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะเนี่ยชาวโสดคุณได้ The Star ไม่ว่าคุณจะเป็นพลังงานในรูปแบบเมื่อสักครู่ที่ฟ้ากล่าวมาข้างต้น แล้วก็พลังงานชาวโสดที่รอคอยความรักคือเจอใครเข้ามาก็ยังไม่ถูกใจสักทีคุณก็มีความคิดว่า เดือนนี้จะมีไหมนะก็บอกเลยว่าคุณได้ The Star นะคะเป็นความรัก คุณมีโอกาสที่จะได้พบความรักที่คุณรอคอยนะคะเนี่ยคุณได้พลังงาน The Sun นะคะปังอีกแล้วนะคะชาวราศีพฤษภนะคะเป็นไปได้ว่าคุณจะพบรักที่แบบว่าเจอครั้งนี้คุณอาจจะถูกตาต้องใจถูกจริตกันเลยทีเดียวแล้วก็มีหลายลักษณะรูปแบบที่จะเข้ามานะพบพันกับคุณทั้งชาวโสดที่อาจจะ เปิดโอกาสให้กับตัวเองหรือไม่เปิดก็ตามแต่นะคุณก็ลองดูนะคะแต่คุณมีโอกาสที่จะดวงชะตาด้านความรักพลังงานความรักชาวโสดราศีพฤษภฟ้าขอพูดอีกทีก็คือคุณจะปังนะคะคุณได้ The Sun นะและคุณก็ได้ The Star นะแล้วพลังงานคุณก็ได้ Justice คุณจะมีการคิดตัดสินใจมีหน้าไหมขึ้นพลังงาน Justice ก็คือจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกมีคนเข้ามาอ้อยคุณนะคะอาจจะเป็นไปได้ว่า ในสายหน้าที่การงานหรืออาจจะไปพบกันแบบโดยบังเอิญก็เป็นได้ด้วยหรือถ้าเป็นในทางโลกโซเชียลออนไลน์เนี่ยคุณก็สแกนกรรมให้ดีนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นคนลักษณะแบบเคยมีครอบครัวมาก่อนเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็น พ่อไม้แม่ไม้อาจจะเข้ามาอ้อยคุณก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ King of Cups นะคะเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเคยมีครอบครัวก่อนนะฟ้าก็บอกอีกครั้งนึงเนาะก็เป็นพลังงานในรูปแบบนี้เลยนะคะก็ปังอีกแล้วยังไงก็ทุกพลังงานนะคะและพลังงานชาวโสดที่เจ็บปวดเพิ่งเลิกเพิ่งจบนะกับพลังงานความรักทุกรูปแบบมาอาจจะเป็นรักสามเศร้าที่ฟ้าพูดมาข้างต้น ฟ้าก็ขอให้คุณนะทิ้งไว้นะเป็นเบื้องหลังนะคะอาจจะฟังดูแล้วมันทำได้ยากตัดใจยากแต่ก็อยากจะให้ เก็บไว้เป็นประสบการณ์นะคุณนะก็ ความรักดีๆเนาะ ก็มีอยู่แน่นอนคุณก็ลอง เรียนรู้ทำความเข้าใจแล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองนะคิดบวกเข้าไว้นะคะชาวราศีพฤษภ นะคะฟ้าก็อยากจะพูดอีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่าพลังงานคุณดูแบบเหมือนเจ็บปวดมากๆแล้วก็ เนอะเหมือนบางท่านบางเกณฑ์ตามพลังงานชาวโสดบอกก่อนว่าคุณก็ยังจะลืมความเจ็บปวดนั้นไม่ได้ด้วยฟ้าก็เลยอยากจะบอกว่าสู้ๆนะคะก็หาอะไรฟังเนอะบางทีก็ ฟังเพลงดูหนังที่ชอบนะหรือฟังพลังงานบวกจาก นะด้านอื่นอย่างเงี้ยเพื่อที่จะปรับสมดุลด้านอารมณ์นะคะแล้วก็สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนชาวโสดทุกพลังงานเลยฟ้าขอพูดอีกครั้งหนึ่งคุณปังอีกแล้วนะคะทิ้ง สิ่งแย่ๆไว้เบื้องหลังนะคะชาวโสดในรูปแบบนั้นนะพลังงานลบๆนะ สู้ๆนะคะ เหมือนเดิมนะคะนี่ฟ้าดึงจากไพ่ทอเรียสนะคะลักษณะสีผิวเพิ่มเติมนะคะเป็น guideline อย่าไป take serious แต่ถ้าตรงโดนใจก็นะคุณได้ลักษณะขาวบางนะคะลักษณะอวบขาวแบบรูปร่างสันทัดนะคะอวบขาวแบบไม่ได้สูงมากกันเนาะอันนี้อวบขาวแบบสูงนิดนึงนะคะคุณก็ดูนะคนเราก็ชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะคะลักษณะนิสัยเพิ่มเติมจาก Love Tarot นะคะ มาดูกันนะคะคุณได้ Knight of Pentacles อาจเป็นไปได้เขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยนะคะอาจจะทำงานด้านการเงินการบัญชีการทำงานทุกรูปแบบนะคะลักษณะจะแบบว่าเป็นความรักที่จับต้องได้นะคะจะมาแบบค่อยเป็นค่อยไปก็ดูดีอีกเช่นกันนะคะลักษณะแบบ GM Place นะคะเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ชายในอุดมคติเป็นผู้หญิงในอุดมคติคุณก็ดูนะคะไหนก็มีคนดูดีหลายคนนะคะเนี่ยลักษณะแบบ GM The High Princess นะคะก็เขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยจะดูแบบลึกลับน่าค้นหาดูมีเสน่ห์คุณก็ดูนะคะคุณชอบแบบไหนนะคะ สำหรับท่านที่คบกันเนอะเดือน2เดือนนะเพิ่งเริ่มต้นคบกันนะแล้วก็เดือน2เดือนนะเนอะชาวราศีพฤษภ คุณได้King of Swords นะคะแล้วคุณก็ได้ Five of Wands นะคะพลังงานของท่านนะคะช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 บอกเลยท่านที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันนะเดือน2เดือนเนี่ยนะคะเขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยจะดูแบบว่าเหมือนแบบเนอะดูไม่ค่อยโรแมนติกนะคนที่คุณคบคุยอยู่นะคะแล้วก็ดูมีอีโก้นิดๆนะบางครั้งเนี่ยพวกคุณเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นคบคุยกันก็จริงเนี่ยคุณอาจจะมีอารมณ์แบบเหมือนไม่ค่อยเข้าใจกันเนาะ เหมือนแบบพูดคุยกันทีก็แบบ ยังขัดขัดกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานเนี่ยฟ้าก็ทำขออ่านไพ่ทำนายดวงในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 นะ ท่านที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือน 2 เดือนเนี่ย คุณอะปรับสมดุลด้านอารมณ์นะคะ เพราะตัวคุณเองอะชาวราศีพฤษภเนี่ย คุณก็ค่อนข้างจะแบบ ตรงๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วคนที่คุณคบหาดูใจอยู่เขาก็ค่อนข้างดูแบบตรงๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นให้คุณลองปรับทัศนคติกันดูนะคะ ว่าจะเป็นในรูปแบบทิศทางใดเนาะใจเย็นๆนะคะ ชาวราศีพฤษภเพิ่งเริ่มต้นคบคุยกันเองนะลองปรับสมดุลดูกันอีกสักนิดหนึ่งอย่าให้ไพ่ดูเรานะคะ เพื่อทิศทางความรักความสัมพันธ์จะได้พัฒนาไปได้นะคะเนาะส่วนท่านที่คบกันนะคะ 3-4 เดือน 3-4 เดือน 5 เดือนนะคะ เป็นในรูปแบบใดคุณได้พลังงานKnight of Wands นะคะ แล้วคุณก็ได้ Ace of Wands พวกคุณที่คบกันนะ 3-4 เดือน 5 เดือนเนี่ยนะ ก็มีระยะเวลาเหมือนกันแล้วเนาะ เหมือนพวกคุณก็มีระยะทางด้วยนะ และเขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยดูได้ทางแบบว่าเหมือนมี passion ต่อคุณสูงมากคุณทั้งคู่เนี่ยเหมือนถูกจริตถูกใจกันมากนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า เขาเนี่ยก็อยากจะเดินทางมาหาคุณอาจเป็นไปได้ว่าบางพลังงานบางท่านบางเกณฑ์ชะตาเนี่ยนะคุณเนี่ยเหมือนไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้ แบบว่าคุยกันอะทางออนไลน์กันซะส่วนใหญ่นะเจอกันน้อยมากนะเนี่ยดูมีระยะทางด้วยนะคะ แต่เขาหรือเธอคนนั้นบอกเลยนะถูกใจถูกจริตกับคุณเช่นกัน ก็สรุปให้เลยว่าในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 พวกคุณเนี่ยจะมีความรักความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีขึ้นมากๆ โดยไม่ติดขัดปัญหาใดๆ เพราะสองคนเนี่ยมี passion ต่อกันสูงมากถูกจริตกันมากเลยนะ และเขาเนี่ยก็อยากจะเดินทางมาหาคุณด้วยนะคะแหมช่างดีจริงๆเลยนะคะ ก็ถ้าเป็นพลังงานในรูปแบบนี้ก็ขอให้พัฒนาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ จะพัฒนาความรักได้ดีมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับคุณทั้งคู่นะคะ ทุกพลังงานเลยนะคะ สำหรับท่านที่คบกันเนาะ6-7 เดือนจะปีแล้วเนาะชาวราศีพฤษภท่านก็อยากจะรู้ใช่ไหมล่ะคะในช่วงเดือนกรกฎาเนาะ2564เป็นอย่างไรนะคะ คุณได้ The Hierophant นะคะ คุณได้ Tower นะคะ แล้วคุณก็ได้ Nine of Wands นะคะ เป็นพลังงานที่ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 บอกเลยว่า คุณมีพลังงานที่เหมือนคิดทบทวนนะคะ เนี่ยคุณจะตัด ความรู้สึกต่างๆ ที่เป็นพนักการที่แบบว่า เนี่ยที่มีที่ระยะเวลาที่คุณคบกันมาเนาะคุณก็มีระยะเวลาเนาะคบกันพูดคุยกันเนี่ยบางครั้ง อาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันบ้างนู่นนี่นั่นนะและอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะแบบว่าไม่ค่อยได้พบเจอกันเท่าไหร่เนาะแล้วก็อาจจะมีปัญหาบางประการอย่างเงี้ยพวกคุณเนี่ยแล้วก็อีกเรื่องนึงนะบางท่านบางทีอาจจะตัดจบกับพนักการความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็พลังงานที่เหมือนมีปัญหาคาราคาซังที่บางครั้งก็เหมือนไม่ค่อยเข้าใจกันในบางเรื่องเพราะอาจจะมีระยะทางด้วยนะมี2พลังงานนะคะเนี่ยคุณได้ The Hierophant เนี่ยพลังงานคือคุณจะคิดทบทวนนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ก็บอกเลยว่าฟ้าสรุปให้ครั้งคุณจะตัดจบกับพลังงานที่ไม่ชัดเจน จะคิดทบทวนพูดคุยกันให้คบกันชัดเจนจริงจังมากขึ้น แล้วก็จะตัดจบกับ พลังงานพนักการที่มันเจ็บปวดที่มันไม่เข้าใจกันที่เป็นปัญหาคาราคาซังคุณจะมีทิศทางที่ดีขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 อย่างแน่แท้ เพราะว่าพลังงานเขาหรือเธอคนนั้นที่คบหาพูดคุยกับคุณอยู่อ่ะ ดูสิคะ เขาก็ได้ The Hierophant เหมือนกับคุณเลยอะค่ะ ว้าว เขาก็คิดทบทวนเหมือนกันเนี่ย เขามองคุณว่าคุณเป็น The Strength นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดก็ตามแต่ชาวราศีพฤษภคุณจะมีเสน่ห์แรงดูดต่อเขาสูงมาก เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ และตัวตนของคุณนะชาวราศีพฤษภเนี่ย คุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ แล้วพลังงานเขาก็ได้ The World เขาก็คิดทบทวนตัดสินใจเหมือนกันว่าเขาจะไม่ปล่อยให้รักครั้งนี้หลุดไปอย่างแน่แท้ เขาก็คิดเหมือนกับคุณเลยว่าเขาก็อยากจะให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิม จะทิ้ง สิ่งที่เป็นพนักการไม่ชัดเจนหรือความไม่เข้าใจกันคาราคาซังเนี่ย เป็นไปในทางที่ดีมากๆ มีโอกาสที่จะตกลงคบกันจริงจังนะ หรือบางท่านบางเกตาเนี่ยเปิดเผยเป็นแฟนกันก็มี แม้พลังงานดีอย่างนี้ก็ขอให้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชาวราศีพฤษภเนาะก็คิดทบทวนกันแล้วกัน แต่จะคบกันได้นานมากน้อยเพียงใดก็เหมือนเดิมค่ะ ขึ้นอยู่กับบุญธรรมกรรมแต่งนะคะ สำหรับท่านที่มีคู่มีครอบครัวนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ เนี่ยเดือนกรกฎาคม 2564 มาดูพลังงานความรักของคุณกันนะคะ คุณได้ The Hangman นะคะ คุณได้ Devil นะคะ ชาวราศีพฤษภนะ คุณมีความคิดกังวลนะคะ วิตกกังวลนะกลางค่ำกลางคืนเนี่ย นอนไม่หลับกันเลยทีเดียวคิดมากนะคะ นึกว่าคู่ของคุณเนี่ยเขาหรือเธอคนนั้นน่ะแฟนของคุณในคู่ในครอบครัวเนาะระแวงนะว่าแบบเอ๊ะเขาไปมีอะไรมีใครไหมอะไรเงี้ยหรือไว้ว่าซ่ากลับกันได้นะคุณดูพลังงานนะอาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้ที่คิดว่าคุณเนี่ยมีใครไหมทำให้คุณก็เลยเหมือนกับว่าคิดมากนะในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 เนี่ยถ้าพลังงานท่านใดที่เป็นคู่ความรักที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ดีขึ้นไปนะแต่ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วเป็นในรูปแบบนี้ขอให้อย่าให้ไพ่ดูเรานะคะปรับสมดุลนะคะเพราะความเป็นจริงแล้วนั้นเนี่ยพลังงานไพ่ดีมากๆเลยไม่ได้มีไพ่เสียเลยนะคะ เนี่ยคู่ของคุณเขาเธอคนนั้นคุณได้Nine of Pentacles นะคะเขาก็ยังมีความรักความจริงใจมั่นคงให้กับคุณก็อาจจะทำแต่งงานดูสิคะสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยพวกคุณจะกลับเข้ามาพูดคุยนะคะ เนี่ยพูดคุยนะคะมีความรักความสุขสมหวังในครอบครัวอย่างแน่แท้นะคะก็อาจจะเป็นช่วง เนี่ยต้นเดือนนะคะต้นเดือนนะ ถึงวันที่10นะพอเลยวันที่10ไปแล้วเนี่ยความรักความสุขสมหวังในครอบครัวจะกลับมาคลี่คลายเพราะพวกคุณเนี่ยจะหันหน้าเข้าคุยกันนะคะความรักความสุขสมหวังจะเกิดขึ้นกับคู่ของคุณและครอบครัวของคุณอย่างแน่แท้ขอให้คุณเนี่ยลดพลังงานนี้ไปนะคะชาวราศีพฤษภเดี๋ยวจะไม่สบายเดี๋ยวไม่สวยไม่หล่อนะคะเนาะไม่ได้มีไพ่เสียเลยแค่คุณแค่ระแวงคิดมากเพราะอาจเป็นไปได้ว่า ต้องบอกก่อนบางพลังงานบางท่านบางเกณฑ์ชะตาเนี่ยไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเนอะ เจอกัน อาทิตย์นึงเจอทีนะครึ่งเดือนเจอทีนะเป็นเพราะว่าด้วยงานด้วยสถานการณ์โควิดด้วยเนาะบางท่านบางเกณฑ์ตาไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะต้องบอกก่อนแต่ถ้าบางพลังงานบางท่านที่อยู่ด้วยกันแล้วก็อาจจะมี feel ในอารมณ์ในรูปแบบนี้นะก็ขอให้ปรับพลังงาน ลบๆออกไปนะคะคู่ชีวิตพลังงานที่ดีก็ดีอยู่แล้วเป็นพลังงานที่ขับเคลื่อนนะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเราผ่านพ้นไปได้ดียังไงฟ้าก็อยากจะให้คุณ ปล่อยพลังงานนี้ไปนะคะชาวราศีพฤษภเนาะก็ค่ะก็ทุกพลังงานเลยทั้งชาวโสดสถานะไม่ใช่คนมีคู่มีครอบครัวขอให้มีความสุขสมหวังช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ฝากดูแลรักษาสุขภาพฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ